ตกมาปีนี้ฝนก็แล้ง น้ำก็บ่หลาย ข้าวก็ขายบ่มีราคา หญ้าก็เกิด จักสิเฮ็ดจั่งใดให้ข้าวมันงาม คิดแล้วก็ท้อ หนี้ก็หลาย ธ.ก.ส. อีก เซ็งเดะ โอ้ นี่มันแม่นหญ้าหรือแม่นข้าวล่ะนี่ สิมาหลายแท้หญ้า โอ้ สิมาเฮ็ดหยังกินหญ้าหลายปานนี้ พอมีอุปกรณ์อิหยังฆ่าหญ้าได้บ่วะ ต้องได้ไปหาซื้อละเบิ่งทรงนี่ หญ้าหลายปานนี้ ข้าวก็น้อย ห่ามึงเอ้ย
มาอ้ายมากินข้าว
โอ้ พากันได้หยังกินล่ะเนาะ
มีหลายอย่างอยู่ ก้อยงัว
โอ้ย คืออยู่ตัวล่ะ ไปกินบ่เป็นว่า บ่กินดีกว่า <laughs> ฟ้าวอันนั้นเด้อ ฟ้าวพากันฟ้าวกินข้าวไปเบิ่งนาซอยอ้าย นาเฮาปีนี้หญ้าหลายเด้ ไปสิได้เข้าไปเมืองไปหาซื้อแนวมาฉีดหญ้า
เด็กเราอ้าย
ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดซอยกัน บ่แม่นว่าสิมานั่งเล่นโทรศัพท์บ่ได้เนาะ
ได้ยินบ่
เข้มโพด
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีหล่ามากินข้าว
มากินข้าว มากินข้าว
ได้หยังกินล่ะอ้าย
อ้าย เขาซื้อหยังมาดอก กินนำเขาบ่เป็นดอก แกงงัวนี่ กินได้ละบักฮุ่งล่ะ
นั่งนำแหน่เด้อพ่อใหญ่
โอ้ย สิเป็นได้เป็นพ่อใหญ่กันดูดิ ไอ้หัวจะหนุ่มๆ อยู่เด้
แม่นบ่ จักละเฮ็ดหน้าเพิ่นไปแล้ว
เว้าบ่ายเนาะ
เฮ็ดนาอยู่บ่อ้าย
เฮ็ด นี่ก็ว่าสิไปเมืองนี่ล่ะ ไปเบิ่งยาฆ่าหญ้า หญ้าหลายแฮงปีนี้
เออ พอดีเลย หนูมีหยังสิมานำเสนอ
แม่นหยังล่ะ
นี่แหล้วยาฆ่าหญ้า ได้มาตรฐานพร้อมเด้
มันฆ่า มันสิปลาในนามันสิตายบ่ล่ะ ยามเรา
บ่ ฉีดไป ของดีคือหยังนี่ มาจากเมืองนอกพุ้นเด้นี่ บ่ตาย
แม่นบ่
ตายแต่หญ้าอย่างเดียว
บ่แม่นเอา
คนบ่ตายบ่อีหล่ะ คนตายบ่นี่
บ่ตายพ่อใหญ่ ของดีเด้นี่ มันสิตาย เบิ่งติล่ะพ่อใหญ่
บ่เคยพ้อ
ของดีลองเอาไปใส่เบิ่งบ่แพง 2,000 หนึ่ง
แม่นหยัง เป็นภาษาอังกฤษเลยอ่านบ่ออก
เห็นหุงบ่ละอ้าย
มันแพงบ่ล่ะนี่
ให้ บ่2,000ให้พิเศษเลยนี่1,500
ไม่ก็ลดต้อง500เนาะว่าจังไดล่ะนาง
เออ
ว่าจังไดเอ้า
ลองเอาไปใส่เบิ่งพ่อใหญ่มันดีคือหยังนี่
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่อ้ายตัว
บ่ระคายเคืองเนาะนำแขนนำหยังเวลา
บ่จ้า ดีคือหยังนี่
มันก็ดีบ่ต้องเติมน้ำมันไปเมือง ก็ซื้อนำเพิ่นเลยลด500สิบ่คืออยู่ติล่ะ
ดีบ่ล่ะ
กับประหยัดค่าน้ำมันไปอีกได้ล่ะ
แม่นประหยัดค่าน้ำมันฮอดเข้าในเมืองพู้น
ต่อบ่ได้ติล่ะ
โอ๊ยอ้ายมันลดสุดแล้ว
เงิน อืม
นี่ลดให้1,500พู้นเอามาจากเมืองนอกพู้นของดี
แถมมีของแถมหยังมัน
โอ๊ยมีอยู่พ่อใหญ่
เอาโควิดมานำ
เอิ้นอ้ายซะ <laughs> อืม
เมี่ยงแล้วเนาะของแถมมัน
นี่พ่อใหญ่ของแถมบำรุงอันนั้นเม็ดข้าวฮอร์โมน
มันแม่นหยังอะมันใช้จั่งใด
อันผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นคือนั่นฉีดยานี่ล่ะพ่อใหญ่ ฉีดยาฆ่าแล้วจัก2-3มื้อเจ้าก็ไปฉีดบำรุง เม็ดข้าวอันนั้นฮวงใหญ่คือหยังนี่เด้อ
เขามัน แม่นบ่ล่ะ
แม่นเม็ดข้าวได้น้ำหนักดีงาม
ปกติมันจักบาทล่ะนี่แพงบ่นี่
ปกติก็อันละ100กว่าบาทนี่ล่ะพ่อใหญ่ให้ของแถม
ไปซื้อข้างนอกก็แพงว่าติ
แม่น ข้างนอกก็2,500พู้น
มันก็จะดีอีหลีตั่วล่ะเนาะสูเนาะ
สิบ่เอาโลดบ่ คัน
ดี
ได้
เรา
พ่อใหญ่ลองใช้เบิ่ง
คันเราขี่ไปเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นโควิดหลายบ่กล้าออกจากบ้าน
แม่นพ่อใหญ่
เดี๋ยวได้เอาเขาได้เอ้ย
มาไกลเนาะมาแต่ไสล่ะนี่
โอ๊ยมาจากอั่นพู้นพ่อใหญ่ธวัชพู้น
เอามีเงินสูเบิ่งเงินในกระเป๋ากันน่ะจกให้เพิ่นแหน่
ปัญหาได้เนาะ
แม่นค่ะ
ไอ้ล่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆพี่
เดี๋ยวสิลองใช้เบิ่งมื้อนี้ล่ะคันว่าจั่งใดก็สิบอกดอก เป็นตาดีอยู่ดอกแต่ว่าอ่านบ่ออก
ค่ะพ่อใหญ่ ดี ดีพ่อใหญ่ดี
บ่มีเบอร์ติดต่อไว้บ่เผื่อสิ
โอ้เดี๋ยวหนูเขียนให้ค่ะ อะพ่อใหญ่
เอาไปใส่ล่ะ
เอาซั้น จ้าหนูไปก่อนเด้อบัดนี้
ไปสวัสดีครับไปไป
บ๊ายบายหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ขับรถดีๆ บัดหลังเงินได้เด้อ
ค่ะ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกร นำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว
ยาฆ่าหญ้า
หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำที่พี่เช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านนอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
ยาฆ่าหญ้าซึ่งเป็นวัตถุอันตรายนะครับ จะต้องมีฉลากวัตถุอันตรายที่ถูกต้องตามกฎหมายของกรมวิชาการการเกษตร ที่ได้รับรองนะครับ แล้วก็มีการ ทำทะเบียนนะครับ จึงจะสามารถใช้ได้ ไม่งั้นก็จะได้รับผลกระทบอย่างนี้นะครับ เป็นตุ่มเป็นแผล ขอบคุณครับ